รัฐบาลจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิบ โครงการ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล พร้อมแถลงความพร้อมการจัดงานว่ารัฐบาลเห็นสมควรดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติโดยจะมีการจัดงานพระราชพิธี งานพิธีการ โครงการและกิจกรรม เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุข
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติทุกประการ ซึ่งการจัดงานจะมีทั้งงานพระราชพิธี งานพิธีการ โครงการและกิจกรรม ทั้งนี้ในส่วนของการจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆของรัฐบาล หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีมีสุข ซึ่งจะมุ่งเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด
สำหรับโครงการเฉลิมพระเกียรติที่รัฐบาลเสนอมี สิบ โครงการประกอบด้วย โครงการสวนสาธารณะบึงหนองบอนและพ็อกเก็ตพาร์ค เจ็ดสิบสอง แห่ง โดยจะมีการพัฒนาสวนสาธารณะขนาดใหญ่ สอง แห่ง ได้แก่สวนหลวงรเก้า และสวนสาธารณะบึงหนองบอน ซึ่งรัฐบาลจะขอพระราชทานชื่อสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าสวนหลวงรสิบ โครงการ เจ็ดสิบสอง ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า ฟื้นฟูและรักษาสภาพป่าต้นน้ำ โครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เจ็ดสิบสอง โครงการ โครงการ สิบ คลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุข เพื่อเป็นการสืบสานขยายผล ต่อยอดพระบรมราโชบาย พัฒนาแม่น้ำลำคลอง และแหล่งน้ำต่างๆ โครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืนโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่ง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกิน และที่อยู่อาศัย ทั้งการจัดหาที่ดินที่เป็นที่ดินของเหล่าทัพทั่วประเทศ รวม เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ โครงการบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี โครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดและโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสให้โรงเรียน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการทั้ง สิบ โครงการ รวมทั้งโครงการอื่นๆ ที่เข้าร่วมเฉลิมพระเกียรติด้วย
ตั้งแต่วันนี้ผมจะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการโครงการต่างๆในนามรัฐบาล สิบ โครงการนี้รวมทั้งโครงการอื่นๆที่เข้าร่วมเฉลิมพระเกียรติและจะได้ร่วมทำกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนองค์กรมูลนิธิและภาคเอกชนต่างๆได้ร่วมกันแสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดีและความสามัคคีของปวงชนชาวไทย
ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีและความสามัคคีของปวงชนชาวไทยเนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นภศรแก้วคำรายงาน